นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำกะเพราหอยนางรมกันค่ะ แม่กุ้งไปเห็นในเฟซมีคนเขาโพสต์กะเพราหอยนางรมก็เลย ไม่เคยคิดว่าหอยนางรมมันจะเอามาทำผัดกะเพราได้ ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง รอชมค่ะ พริกนะคะเพื่อนๆอันนี้แม่กุ้งใช้ พริกสามชนิดนะคะ ก็มีพริกจินดา มีพริกกะเหรี่ยง แล้วก็มีพริกสวนค่ะ เพื่อความแซ่บแล้วก็กระเทียมนะคะ เบสิกของการทำกะเพราต้องมีพริกกระเทียมค่ะ แต่พริกของแม่กุ้งรอบนี้ มีพริกจินดา พริกกะเหรี่ยง และพริกขี้หนูสวนค่ะ เพราะว่าหอยนางรม ไม่จำเป็นต้องทำให้เขาสุกมาก เราก็จะกินความหวาน ร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ละช้อน มันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกลงไป ผัดพริกให้หอมนะคะ ก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เนื่องจากหอยนางรมเนี่ยน้ำเขาเยอะ แม่กุ้งจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลย จะไม่เหมือนหมูไม่เหมือนไก่นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ไปก่อนน้ำเขาออกเยอะค่ะ โอ้ย ไฟแรง เอาหอยลงไป คือหอยนางรม <coughs> ไม่ต้องสุกมาก เพราะว่า เราต้องการกินความหวานจากหอยนางรมเนาะ ต้องเบา
<coughs>
เพราะจริงๆกะเพราก็สุกง่าย โอ้ฉุนมากเพื่อน
โอเค
จริงๆมันต้อง โอเคค่ะ ไม่ค่ะกะเพราหอยนางรม แต่ถ้าใครชอบแห้งเนี่ย ก็คือใส่หอยเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยแม่กุ้งว่าน้ำหอยจะไม่ออกเยอะขนาดนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ไปชิมกันค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆเชฟก้อยเพิ่งมาเฉลยตอนที่แม่กุ้งทำเสร็จว่าจะทำผัดกะเพราหอยนางรมอ่ะเราจะต้องเอาหอยนางรมอ่ะไปหอยนางรมไปลวกก่อนแล้วน้ำจะไม่เป็นแบบน้ำท่วมนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะอย่าทำตาม
สำหรับคนชอบน้ำเยอะ
แต่ถ้าคนชอบน้ำเยอะๆก็จัดไป
เพราะว่ามีน้ำก็กินกับไอ้ อะไรนะ
ชิมหน่อย มันต้องกินน้ำหอย ได้พริกขี้หนูสวนก็เลยผสมเลย
โอเค วันนี้เป็นเมนูพิเศษ เกี่ยวกับ
ของลุงพันธุ์ไม่ปรุง
อาหารทะเลเนาะ อาหารทะเลเป็นเมนู ผัดกะเพรา
หอยนางรม
หอยนางรมครับผัดกะเพราหอยนางรมแล้วก็ไข่เจียว
ชะอม
ชะอมนะครับ
คงไม่ได้ตัก
ฝีมือแม่วันนี้เป็นฝีมือของแม่กุ้ง แฮปปี้มัมที่จะ
เพราะว่า จริงๆอ่ะพี่ก้อยเป็นคนทำกับข้าวอร่อยวันนี้เชฟเจ็บท้องค่ะเชฟเจ็บท้อง
เจ็บปวดท้อง ปวดท้องเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
พี่รู้สาเหตุ เนื่องจาก ตัดผมใหม่ทรงผมใหม่นะครับ
ทรงผมใหม่ เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าพี่ก้อยเราเปลี่ยนไป
เอามือลงดีๆ <laughs> ทรงผมใหม่
เธอจะหล่อขึ้นทุกคนทรงผมใหม่หมดเลยนะ3คนที่นั่งเนี่ย
อันนี้ก็เลยเป็น อันนี้ทรงนายร้อยทหารเรือครับ
ค่ะ
อันนี้ทรง
<laughs> ทรงอะไรไม่รู้ขัดใจลูกสาว
ทรงคือ ทรงคือ
ทรงคือ
ผมเหมือนพิซซ่าเลย
ไม่ได้แบบ พิซซ่าไข่เจียว
อันนี้กำลัง
ทำพิธี
พิถีพิถันในการ
ถ้าพี่ก้อยทำอ่ะอาหารอาจจะพิถีพิถันแม่กุ้งอ่ะสายจวด หอยนางรมค่ะเพื่อนๆหอยนางรมล้วนๆ
เราได้มาจากไหน
จากตลาดรถไฟ